ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาในแบบขนลุก นิ่งๆหน่อยนะคะ วันนี้ครูมาแล้วค่ะ ครูมาในวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆอาจจะงงใช่ไหมคะ อะไรเหมือนไปวัดหรือเปล่า วันนี้มีดอกไม้มาด้วย ครูไปวัดหรือเปล่า ครูมาผิดที่หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ มาถูกที่แล้วค่ะ มาหาเด็กๆถูกที่แล้วนะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้นะคะเด็กๆอาจจะงงเลยครูเอาดอกไม้มาทำอะไร ไม่ต้องงงค่ะ ผู้ปกครองขาดูแลเด็กๆด้วยนะคะ ไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์มาค่ะ พร้อมๆกับครูเลยนะคะ เปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ เปิดพร้อมครูเลยนะคะ หน้าที่ 32 เอ๊ะ หนังสือเราหมดแล้ว หมดเล่มแล้ว หน้าที่ 32 เรื่องมีอยู่ว่าแบบรูปใบไม้ เด็กๆอาจจะไม่มองเห็นใช่ไหมคะคุณเพชรคะมันอาจจะเป็นรูใช่ไหมเพราะคุณเพชรดูดสีออกไปเป็นสีเขียวไม่ได้นะคะ แบบรูปใบไม้ แต่ครูมีตัวอย่างคือแบบรูปดอกไม้ค่ะ เรามาล้อกันแบบรูปดอกไม้ วันนี้คุณมีดอกไม้มาทั้งหมดกี่ดอกเนี่ย หนึ่งช่วยนับหน่อยค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เก่งจังเลยค่ะ อย่าบอกใครนะคะ ไปแอบตัดมาค่ะเมื่อกี้ เด็กๆอย่าบอกใครนะคะ ดอกเข็มกับดอกกล้วยไม้ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อเด็กๆแล้วทำได้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ครูอิ๋วเอามาทำไมคะ แบบรูปเนี่ยดูในหนังสือก่อนให้เข้าใจก่อนนะคะท่านผู้ปกครองคะท่านดูแลให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตไปกับเราด้วย เด็กๆต้องดูครูอิ๋วนะคะ ต้องมีสมาธิด้วย ถ้าสมาธิไม่มีอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ได้นะคะ เด็กๆจ๋าดูค่ะ ของลูกใบไม้ ใบไม้มีกี่ใบเดี๋ยวเด็กๆค่อยนับกันดีกว่าค่ะแต่ครูอิ๋วให้เด็กๆดูค่ะใบไม้ของลูกใบแรกเป็นแบบนี้ค่ะรูปร่างเหมือนจรวดเรียวๆขึ้นบนไปแบบนี้ใช่ไหมคะใบที่สองใหญ่มากเลยเราเอาเล็กกับใหญ่ดีกว่าเนาะใช้สรรพนามให้เขาว่าเล็กใหญ่ใบเล็กใบใหญ่ดีกว่านะคะง่ายดีเด็กๆจ๋าดูค่ะใบ อย่าดื้อสิคะใบเล็กใบใหญ่ใบเล็กใบใหญ่ ต่อไปเนี่ยก็ให้เด็กๆทำนะแล้วก็ใบใหญ่ เขาให้เด็กๆวงกลมค่ะวงกลมสองใบเนี่ยไม่รู้ว่าใบไหนกันแน่เด็กๆมาทำแบบนี้กับครูอิ๋วก่อนเรามาสาธิตเรามาทดลองกันก่อนค่ะเด็กๆจ๋ามองเห็นไหมเอ่ย ดอกไม้นะคะดอกสีแดงดอกไม้ ต่อไปก็เป็นดอกนี้ใช่ไหมคะ สลับกันไปดอกนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นดอกนี้ใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายดอกไหนคะ ดอกไหนคะซ้ายหรือขวาดอกเอาแบบนี้ค่ะดอกอะไรคะเนี่ยดอกเข็มใช่ไหมคะดอกเข็มหรือดอกกล้วยไม้คะ ให้กุยวางตรงนี้ดอกเข็มหรือดอกกล้วยไม้คะเด็กๆคะติ๊กตอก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 ถูกต้องค่ะเป็นดอกเข็มเก่งจังเลยได้ยินเสียงถึงนี่เลยถูกต้องค่ะเป็นดอกเข็มเก่งจังเลยค่ะแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเพราะครูสอนแล้วเรื่องแบบรูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆตอบเองเลยใช่ไหมคะน้องปีเตอร์ น้องพราว น้องอลินน้องนโมน้องนิต้าจ๋าตอบครูได้ใช่ไหมคะเก่งที่สุดเลยค่ะลูกครูเก่งมากๆเลยครูเชื่อมั่นเลยว่าเด็กๆเก่งจริงๆเลยนะคะเด็กๆจ๋าเขาให้เด็กๆวงกลมเพราะฉะนั้นในหนังสือครูไม่ต้องกลับไปแล้วเพราะเด็กๆทำได้แล้วถูกไหมคะ วงกลมแบบรูปที่มันสัมพันธ์กันเด็กๆสามารถทำได้ใช่ไหมคะทบทวนอีกข้อดีกว่าค่ะเก็บมาเก็บมาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนค่ะ อีกครั้งหนึ่งดีกว่า เริ่มต้นจากพี่กล้วยไม้ก่อนเสียอะไรคะเนี่ยสวยสวยสวยมากเลยค่ะสีม่วงตั้งไปก่อนค่ะพี่กล้วยไม้ต่อไปก็ต้องเป็น ดอกเข็มใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปก็พี่กล้วยไม้ดอกเข็มแล้ว ถัดไปอันนี้เป็นดอกอะไรคะ เอ๊ะแย่งกันตอบใหญ่เลยได้ยินถึงครูอิ๋วเลยค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆครูอิ๋วเข้าใจแล้วแน่เลยค่ะเป็นพี่กล้วยไม้ถูกไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเก่งจริงๆปรบมือให้รัวๆเลยค่ะเห็นไหมคะบอกแล้วครูเชื่อมั่นลูกๆครูอิ๋วว่าเด็กๆเก่งที่สุดเลยนะคะเก่งแบบนี้นี่เองน่ารักจริงๆเลยค่ะเด็กๆสามารถทำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าหน้าสุดท้ายแล้วของแบบฝึกหัดเล่มนี้ท่านผู้ปกครองขาแค่วงกลมเองนะคะถ้าเด็กทำได้ ท่านสามารถยกตัวอย่าง นอกเหนือไปจากนี้อย่างเช่นครูยกตัวอย่างดอกไม้หรือท่านยกตัวอย่างของเล่นของท่านก็ได้นะคะให้เด็กๆเข้าใจยิ่งขึ้นเราช่วยกันนะคะท่านผู้ปกครองช่วยอยู่ที่บ้านครูช่วยอยู่ที่โรงเรียนทำคลิปสอนลงไปนะคะ เราต่างก็มีความหวังดีเหมือนกันรอวันที่เจ้าเชื้อโรคร้ายหมดไปและเด็กๆก็มาเจอกับครูในห้องเรียนนะคะลูกสำหรับวันนี้ครูไปตรวจงานของเด็กๆแล้วสวัสดีค่ะ